สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวภาสพาเลาะครับ หาแต่เลิกงานครับ มาแต่ฮอดห้องเมื่อกี้นี่ครับมาแต่ ทองผาภูมิครับจังหวัดกาญพู้นครับหาแต่ฮอดครับกับแวะร้านค้าครับแวะร้านค้าประจำครับ สั่งอั่น ไก่ผัดพริกแกงใส่บักเขือครับแซ่บๆนำกันเด้อครับเด้อ กินข้าวจ้าวครับบ่ได้ บ่ได้มาข้าวดอกครับมาแต่มาฮอดครับ มากินข้าวนี่นะครับ ก็สิรองานคือเก่าครับก็สิค่ำค่ำพู้นมั้งครับได้งานจักสิไปไสบ่รู้ครับ ภารกิจจังหวัดกาญก็เกือบเจ็ดร้อยกิโลครับ ฝนตกแรงครับเมื่อคืนนี้มันขึ้นเขาครับไปทองผาภูมิเป็นเขาครับบรรยากาศดีมากครับเส้นนั้น เดี๋ยวมื้อหลังสิได้ไปอำเภอสังขะครับติดชายแดนพอดีครับตอนนั้นเดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งครับอย่างงามตัวนั้นครับ ติดชายแดนพอดีครับ มาเด้อครับเด้อกินกับบ่าวภาสพาเลาะเด้อครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ ฝากกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ บ่าวภาสพาเลาะด้วยเด้อครับเด้อกับประภาสสุพรนะครับเพจครับผม มาครับกินนำกันครับ แซ่บๆกับบ่าวภาสนะครับเด้อมื้อนี้ เป็นเมนู ข้าวเจ้าครับข้าวเจ้านานๆได้กินเทื่อหนึ่งครับข้าวเจ้า แซ่บครับแซ่บเสย กินแล้วก็พักผ่อนครับ รองานครับ แซ่บครับ ร้านนี้ประจำร้านประจำนี่แซ่บครับร้านข้างโรงงานครับ มื้อใดมา บ่ได้มาข้าวก็ บ่ได้เข้าครัวก็ต้องไปสั่งอาหารครับ ถ้ามื้อใด ทันก็ได้นึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าวกินเองครับ แซ่บเสยครับแซ่บเสยมาเด้อกินนำกันครับ แซ่บครับแซ่บเสยครับมาเด้อครับเด้อ ร้านนี้บ่ผิดหวังครับกินตลอดแซ่บตลอดครับร้านร้านป้าครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อบ่าวภาสพาเลาะครับ แบบและก็บ่าวภาสสุพรครับเพจครับแล้วก็ไอ้ YouTube ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำรวยเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแรงครับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ